การสร้างแรงบันดาลใจ inspiration อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้รับโอกาสเหล่านี้ และนำไปสู่ในการที่จะพัฒนาตัวเอง พัฒนาอุตสาหกรรมของตัวเอง แล้วก็ทำให้การเกิดการสร้างรายได้จนกระทั่งไม่มีคนยากจนอีกต่อไปในประเทศไทย
Splash Splash
Splash.
Splash Splash Splash
S P L
A
S S Splash ครับ
งานนี้จะเป็นงานที่รวบรวมองค์ความรู้ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมสี่อุตสาหกรรม แล้วรวบรวมเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ที่รัฐบาลจะได้เริ่มขับเคลื่อนไป ตั้งแต่ยุทธศาสตร์เรื่องเกี่ยวกับการฝึกอบรมคน upskill reskill ตามยุทธศาสตร์ต้นน้ำนะครับ เพื่อทำให้คนไทยมีโอกาสที่จะเข้าถึงการฝึกอบรมทักษะสูงให้ได้มากที่สุดที่เราตั้งเป้าหมายคือ ยี่สิบ ล้านคนใน สี่ ปี มีการพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับยุทธศาสตร์กลางน้ำก็คือทำให้อุตสาหกรรมต่างๆ ทั้งอุตสาหกรรมนี้ได้มีโอกาสที่จะพัฒนาอย่างเข้มแข็ง อะไรที่เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคกฎหมาย เรื่องเกี่ยวกับระบบราชการ เรื่องเกี่ยวกับเงินกองทุน ก็จะได้มีการพัฒนากันอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกันในส่วนของปลายน้ำก็คือ ก็จะทำให้เห็นว่ามีโอกาสของอุตสาหกรรมของประเทศไทยที่จะก้าวไปสู่ตลาดโลกยังไง มีร้านอาหารไทยไปทั่วโลกเป็น หนึ่งแสน แห่งได้อย่างไรนี้เป็นต้นนะครับ งาน THACCASPLASH Soft Power สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นงานที่ไม่ใช่เพียงแค่นิทรรศการเท่านั้น จะมีการเสวนาพูดถึงเรื่องทิศทางใหญ่ๆของ Soft Power ทั้งในระดับประเทศระดับโลก แล้วก็จะมีการทำเวิร์กช็อปทำให้ทุกคนที่สนใจในแต่ละสาขาเนี่ยสามารถที่จะมาฝึกอบรมเวิร์กช็อปกันเบื้องต้นได้ แต่การที่จะทำกันอย่างจริงจังต่อเนื่องยาวนานก็จะผ่านโครงการ โอ ฟอร์ส One Family One Soft Power ครับ
Wow.
คำสำคัญที่เราอยากทำให้เกิดให้ได้ก็คือการสร้างแรงบันดาลใจ inspiration ทำให้ทุกคนมีความรู้สึกว่าได้เวลาแล้วที่มาทำตามความฝันที่ตัวเอง โอกาสในที่ผ่านมาไม่เคยได้ งั้นตอนนี้โอกาสสำคัญที่ความฝันที่เราเคยฝันกันมานานทั้งชีวิตเนี่ยจะได้มีโอกาสได้ลงมือทำครับ พวกเราทุกคนมีความฝันมีแรงบันดาลใจอยู่แล้วนะครับ มาวันนี้ผมว่าเป็นโอกาสสำคัญที่เขาจะได้เรียนรู้ว่าถ้าหากเขาสนใจจะทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ นี่คือโอกาสที่เขาจะได้เข้ามาเรียน งั้นไม่มีข้อจำกัดครับว่าต้องเป็นคนอยู่ในอุตสาหกรรมอยู่แล้ว คนที่อยู่นอกอุตสาหกรรมคนทั่วๆไป มาวันนี้เคยบอกว่าอยากจะเป็นเชฟ อยากจะอบรมเชฟ แต่ไม่รู้จะทำยังไง ค่าอบรมก็แพงมาก งั้นวันนี้มาเรียนรู้ว่าถ้าจะเป็นเชฟเรามีหลักสูตรอบรมฟรี เชิญชวนคนทั่วไปนะครับ เชิญนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่ต้องการที่จะแสวงหาความก้าวหน้าตามแรงบันดาลใจของตัวเองในชีวิต เชิญคนที่เป็นองค์กรต่างๆ ที่อยากจะเริ่มคิดว่าจะขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ร่วมกันกับรัฐบาลอย่างไร เชิญคนที่อยู่ในต่างจังหวัดที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มองว่าจะพัฒนาท้องถิ่นของตัวเองให้ตอบรับกับนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ที่กำลังจะขยายตัวอย่างรวดเร็วต่อไปจากนี้ได้อย่างไร ใครที่มีของดีไม่ว่าจะเป็นผ้าคราม สมุนไพร หรือเป็นคนที่มีท้องที่ที่สามารถจะถ่ายทำภาพยนตร์ได้ ก็สามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วมที่จะมองว่าท้องถิ่นของเราจะสามารถพัฒนาตัวเองด้วยซอฟต์พาวเวอร์ในแขนงไหนได้บ้างครับ วันนี้อุตสาหกรรมไม่มีใครยอมใครนะทุกๆอุตสาหกรรมเนี่ยหาจุดเด่นของตัวเอง อย่างเช่นของท่องเที่ยวก็ใช้ Immersive Technology ที่จะมาฉายภาพเลยว่าโอ้โหท่องเที่ยวไทยมีเสน่ห์อย่างไรบ้างนะครับ หรืออย่างโซนของศิลปะก็จะมีศิลปะที่มาจากศิลปินระดับโลกที่เป็นคนไทยมูลค่ารวมๆกันตอนนี้ประมาณ สองร้อย ล้านบาทแล้วที่จะมาโชว์ในงานนี้ เรื่องเกี่ยวกับภาพยนตร์ก็จะมีโดมขนาดใหญ่ที่จะมาฉายภาพยนตร์ที่ทำให้เห็นว่าเนี่ยโลกของภาพยนตร์ไทยจะก้าวหน้าต่อไปอย่างไรนะครับโซนเกมก็น่าสนใจมากมีเวทีต่างๆผมเห็นแล้วยังโอ้นี่เป็นเวทีของเกมที่คนที่เป็นรักในเกมเนี่ยจะต้องเป็นความฝันที่จะต้องมาในเกมนี้ให้ได้ครับ เราคาดหวังว่าจากงานนี้จะสร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ให้กับสังคมไทย จะทำให้ทุกๆคนในสังคมไทยได้รับรู้ว่า ซอฟต์พาวเวอร์ที่รัฐบาลต้องการขับเคลื่อนหน้าตาเป็นยังไงเมื่อเกิดแรงกระเพื่อมอย่างนี้แล้วเนี่ยสิ่งต่างๆที่จะตามมาก็จะอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้รับ โอกาสเหล่านี้ และนำไปสู่ในการที่จะพัฒนาตัวเอง พัฒนาอุตสาหกรรมของตัวเอง แล้วก็ทำให้การเกิดการสร้างรายได้จนกระทั่งไม่มีคนยากจนอีกต่อไปในประเทศไทยครับ